สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่ติดตามกับแต่ทางช่อง YouTube นะคะ วันนี้พบกับเซลล์กระแตฟอร์ดปทุมอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวนะคะ คันนี้เป็น สี่ ประตู XL Plus นะคะ ราคาขายอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นสองพัน บาทนะคะ เป็นสีดำ คันนี้เราเน้นความดุดันกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันนะคะว่าความพิเศษนั้นมีอะไรบ้าง เชิญเลยค่ะ ค่ะ เราก็มาชมรอบคันกันนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ บนฝากระโปรงค่ะ เป็นจมูกทรงเตี้ยนะคะ สีดำเงาตัดกับสีดำด้านแบบนี้เลยค่ะ มาพร้อมกับตัวนี้ค่ะ ครอบไฟหน้านะคะ สีดำด้านค่ะ แล้วก็เพิ่มพิเศษนะคะของดวงตานะคะ ก็คือเราใส่เป็น red eye ให้ลูกค้านะคะ วงแหวนเป็นแบบสี่เหลี่ยมค่ะ เป็นไฟหน้าบัตแตงวิ่งแบบนี้เลยนะคะ แบบ full option เลย ทั้งเซตนี้เขาเรียกว่าหน้า เอฟ หนึ่ง อ่า หน้า F Spider นะคะ ลูกค้าจะมาแบบนี้เลยค่ะทั้งเซต กระจังหน้าจะเป็นตัวสีดำล้วนนะคะ Ford สีดำล้วนนะคะ แล้วก็ติดเพิ่มนะคะ เป็นไฟตัดหมอกให้ลูกค้าด้วยค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ด้านข้างค่ะ ก็จะมาพร้อมกับซุ้มล้อที่มากับหน้า F นะคะ ก็จะเป็นซุ้มล้อ หก นิ้วมีหมุดแบบนี้เลยค่ะ สีดำด้านค่ะ รับกับแม็กยางค่ะ ยางเป็นขอบ สิบแปด นะคะ ของฮันกุกค่ะ แม็กเป็นลายดอกไม้นะคะ ตอนนี้ก็คือเป็นที่ยอดฮิตเลยนะคะสำหรับรถฟอร์ดที่เราแต่งกันนะคะ ติดนะคะอ่าเป็นราวหลังคาค่ะ ซึ่งไม่ได้มีการเจาะกับตัวรถนะคะ เป็นสีดำด้านค่ะ กันสาดข้างค่ะ แล้วก็เบ้ารองมือเปิดสีดำด้านค่ะ ป้องกันการเป็นรอยนะคะ ข้อฝาถังน้ำมันนะคะ ส่วนอ่าตรงท้ายกระบะนะคะ เป็น roll bar นะคะของ Outlander แบบขายาวแบบนี้เลยนะคะ เพิ่มความสปอร์ตมากขึ้นแล้วก็มีไฟเบรกดวงที่สามด้วยนะคะ สติกเกอร์อันนี้ลูกค้าเน้นอ่าความเรียบๆนะคะ แต่ยังดูมีความหรูหราอยู่ก็คือจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ลูกค้าก็สามารถเลือกลายได้นะคะ ด้านหลังนะคะ มาพร้อมกับไฟตัว C แบบนี้ค่ะ จะเป็นสีดำลมลมควันแบบนี้เลยนะคะ ฝาท้ายนะคะ เราเพิ่มความเป็นมิติแบบนี้เลยจะเป็นฝาท้าย Ford ที่เป็นครอบครอบอีกทีกับฝากระบะท้ายนะคะ กันชนท้ายค่ะ อ่าตัวนี้เราก็จะมีกล้องถอยหลังให้ลูกค้าด้วยนะคะ ติดมากับตัวกันชนนะคะ ซึ่งภาพก็จะแสดงผลตรงหน้าจอที่เราเปลี่ยนเป็นจอให้ลูกค้านะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันค่ะ ด้านในก็คือจอเราเปลี่ยนให้ลูกค้านะคะ เป็นจอ Android เก้า นิ้วนะคะ อ่า แล้วก็เบาะหนังนะคะที่ติดให้นะคะ เปลี่ยนให้ลูกค้าก็เป็นเน้นเป็นสีดำนะคะ ได้สีดำอีกเช่นเดียวกันค่ะ คันนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าเท่หรูหรามากเลยนะคะ สปอร์ตเรียบ ดูดีนะคะคันนี้ ชมรอบคันกันไปแล้วนะคะสำหรับลูกค้านะคะ ท่านไหนที่สนใจรถฟอร์ดนะคะ อยากจะแต่งดุๆแบบนี้นะคะ ก็สามารถติดตามกระแตได้นะคะ หรือว่าโทรมาสอบถามข้อมูลได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า หก เก้า สอง หก สาม สอง สอง นะคะสำหรับคลิปหน้าเราจะเจอการแต่งรีวิวรีวิวรถแบบไหนก็สามารถติดตามได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ